บทที่ สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เหอหยวนเจียงได้ยินคำพูดของเหอจือฉิว เขาก็รู้สึกตกตะลึง หันหน้ามาทันที เมื่อเขาเห็นหน้าของเหอจือฉิว เขาก็ตกตะลึงมากๆ และพูดมาทันทีว่า จือฉิว เป็นคุณใช่ไหม ถึงแม้ว่าเหอจือฉิวจะยืนอยู่ต่อหน้าตัวเอง แต่ความรู้สึกส่วนลึกของเหอหยวนเจียง ไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาจะเป็นลูกสาวของตัวเองจริงๆ เพราะความรู้สึกในส่วนลึกของใจของเขาคิดว่าตอนนี้ลูกสาวของตัวเองยังอยู่ที่ประเทศซีเรีย ไม่มีทางจะเป็นไปได้ที่จะเป็นเธอแน่นอน โดยเฉพาะตัวเองที่เพิ่งโทรศัพท์หาเย่เฉิน แม้แต่เย่เฉินในตอนนี้ก็ยังไม่เจอเธอเลย และอเมริกาก็ไม่ได้ส่งคนไปช่วย ดังนั้นกองกำลังฝ่ายค้านของประเทศซีเรียที่จับตัวลูกสาวตัวเอง จึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะยอมปล่อยตัวเธอกลับมา ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่เขาคิด แม้ว่ากองกำลังฝ่ายค้านของประเทศซีเรียจะเกิดความเมตตาขึ้นจริงๆ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะกลับมาเมืองจินหลิงได้เร็วขนาดนี้ ดังนั้นในเวลานี้เขารู้สึกว่าห่วงเวลาเกิดความสับสน ไม่เขารู้สึกงุนงงมากๆ และไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง เหอจือฉิวมองเห็นพ่อ เดิมทีเธอก็ดีใจมากๆ และตื่นเต้นมากๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เมื่อเห็นว่าพ่อจำตัวเองไม่ได้ เธอก็รู้สึกไม่พอใจในทันที ดังนั้นเธอมองหน้าเหอหยวนเจียงด้วยความโกรธ และพูดด้วยน้ำเสียงโกรธ ฉันยังมีชีวิตอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ คุณยังไม่เชื่ออีกหรือไง เหอหยวนเจียงรีบพูดทันที เชื่อ ฉันเชื่อ แต่แต่เธอกลับมาที่เมืองจินหลิงได้ยังไง มัน มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เหอจือฉิวอดไม่ได้ที่จะส่ายหัว หันหลังไปมองเย่เฉินที่ยืนอยู่ข้างๆกำแพง และพูดกับพ่อ ฉันมาที่เมืองจินหลิงได้ยังไง คุณก็ถามเขาได้เลย เหอหยวนเจียงยืนอยู่ด้านข้างประตู เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ ด้านนอกประตู ใกล้กำแพงยังมีคนซ่อนอยู่ เขารีบยื่นศีรษะออกไปมอง ในขณะนี้ เย่เฉินกำลังดึงแมสปิดปากลงมา ดังนั้นพวกเขาสองคนจึงสบตากัน เย่เฉินมองเห็นดวงตาของเหอหยวนเจียงที่เต็มไปด้วยความตกใจและสงสัย เขาก็หัวเราะและโบกมือพูดว่า สวัสดีครับ คุณอาเหอ เย่เฉิน เหอหยวนเจียงตกตะลึงไปเลย จากนั้นก็รีบถามทันที นี่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เย่เฉินหัวเราะและถามเขา พวกเราเข้าไปคุยกันข้างในได้ไหม เหอหยวนเจียงเพิ่งจะได้สติคืนมา รีบพูดด้วยความจริงใจ ได้ได้ รีบเข้ามาเลย เย่เฉินและเหอจือฉิว เดินเข้าไปในห้องทำงานของเหอหยวนเจียงพร้อมกัน เหอหยวนเจียงก็รีบตั้งมือของเหอจือฉิว และเย่เฉินก็นั่งลง เย่เฉินแกว่งเม็ดที่ปิดปากอยู่ในมือ หัวเราะเยาะตัวเองและพูด ดูเหมือนว่าของสิ่งนี้ของฉันมันไร้ประโยชน์จริงๆ เหอหยวนเจียงทนไม่ไหวก็เลยพูดทันที เร็ว คุณรีบพูดกับฉันเร็วๆ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อสักครู่คุณเพิ่งจะบอกว่าอยู่ที่ประเทศซีเรียไม่ใช่หรือไง หรือว่าพวกคุณสองคนร่วมมือกันเพื่อหลอกฉัน เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์คุณไง เหอหยวนเจียงรีบพูดทันทีเซอร์ไพรส์มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆขณะพูดเขาก็รีบถาม คุณรีบเล่าให้ฉันฟังหน่อยพวกคุณกลับมาได้ยังไงทำไมถึงกลับมาได้เร็วขนาดนี้ ระหว่างทางปลอดภัยและราบรื่นใช่ไหมเย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยราบรื่นแต่หลังๆมาก็ราบรื่นมาโดยตลอดพอดีฉันรู้จักกับจอมพลของกองทัพฝ่ายต่อต้านและเป็นเพื่อนกับฉันด้วย อีกฝ่ายก็เป็นคนใจดีย่อมปล่อยตัวจือฉิวมาเหอหยวนเจียงรีบมองเหอจือฉิวที่อยู่ข้างๆและถามว่าจือฉิวพวกเขาทำอะไรเธอหรือเปล่าบทที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง เหอจือฉิวปรับท่านั่งของตัวเองและพูดด้วยความเขินอายเขาขังพวกเราไว้ในห้องใต้ดินตอนแรกพวกเขาตั้งใจจะฆ่าพวกเราทั้งหมดโชคดีที่คุณเย่มาช่วยไว้ทันเช่นนั้นพวกเราก็คงโดนฆ่าตายทีละคนเหอหยวนเจียงพูดกับเย่เฉินด้วยความซาบซึ้งใจเย่เฉินคุณสามารถพาจือฉิวกลับมาได้อย่างปลอดภัยอาเป็นหนี้ชีวิตคุณจริงๆชีวิตของอาต่อจากนี้ไปจะเป็นของคุณไม่ว่าคุณจะให้อาทำอะไรถ้าเกิดอาการความลังเลแม้แต่นิดเดียวขอให้อาโดนฟ้าผ่าตาย เย่เฉินรีบพูดทันทีคุณอาเหอไม่ต้องพูดขนาดนี้เรื่องนี้สำหรับฉันมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรและคุณก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของแม่ฉันด้วยฉันช่วยคุณมันก็เป็นเรื่องที่ปกติ เมื่อเหอจือฉิวได้ยินคำพูดเหล่านี้เธอก็อุทานออกมาและพูดพ่อคุณเย่เป็นลูกชายของน้าหานที่พ่อพูดถึงบ่อยๆใช่ไหม ใช่เหอหยวนเจียงพยักหน้าและพูดเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของน้าหานเขาชื่อเย่เฉินดวงตาของเหอจือฉิวเป็นประกายขึ้นมาในทันทีเธอพูดกับเย่เฉินด้วยความตื่นเต้นดีใจคุณเย่พูดกันตามตรงแม่ของคุณเป็นไอดอลของฉันเมื่อฉันรู้เรื่องราวต่างๆของคุณแม่คุณแล้วทำให้ฉันตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดและตอนที่ฉันอยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดฉันก็ได้รู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับแม่ของคุณฉันนับถือแม่ของคุณมากๆจนไม่สามารถหาคำพูดมาอธิบายได้ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจเขาคิดไม่ถึงจริงๆเออจีชิวจะรู้เรื่องราวของแม่เป็นอย่างดีเรื่องนี้ทำให้เย่เฉินรู้สึกละอายใจมากๆเพราะตัวเองรู้เรื่องราวของแม่น้อยมากๆและรู้เรื่องราวของแม่น้อยกว่าคนภายนอกด้วยซ้ำนี่คือเรื่องที่ตัวเองทำได้ไม่ดีพอไม่เช่นนั้นตัวเองคงหาทุกวิถีทางเพื่อเข้าใจชีวิตของแม่สมัยยังมีชีวิตตั้งนานแล้วในเวลานี้เหอหยวนเจียงมองไปที่เหอจือฉิวพูดขึ้นด้วยความแข็งขึงและจริงจังว่าจือฉิวฉันเคยรับปากกับเย่เฉินแล้วหลังจากที่เขาช่วยชีวิตเธอกลับมาก็ให้เธอมาเป็นคนรับผิดชอบธุรกิจการขนส่งทางทะเลและฉันจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและคอยช่วยเหลือพวกคุณอยู่เบื้องหลังดังนั้นการกลับมาอย่างปลอดภัยของเธอในครั้งนี้เธออย่าทะเลถลายไปไหนอีกเธอต้องตั้งใจทำงานที่เมืองจินหลิงเพราะพวกเราสองพ่อลูกร่วมมือกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ต้องช่วยเย่เฉินทำธุรกิจการขนส่งทางทะเลให้สำเร็จเหอจือชิวพยักหน้าพูดโดยไม่ลังเลพ่อคุณโปรดวางใจฉันรับปากเรื่องนี้กับคุณเย่แล้วขณะพูดเธอก็รีบพูดอีกว่า ที่จริงฉันกังวลเรื่องความสามารถของตัวเองมาก ครั้งที่เกิดเรื่องที่ประเทศซีเรีย ที่ให้ฉันตระหนักได้ว่าตัวเองมีความบกพร่องหลายด้าน โดยเฉพาะฉันดูคนไม่เป็น และฉันมองโลกในแง่ดีเกินไป ฉันเลยกังวลว่าตัวเองจะไม่มีความสามารถขนาดนั้น ในเวลานี้เย่เฉินเอ่ยปากพูด คุณเหอ เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวล พวกเราทำธุรกิจที่สุจริต ทำธุรกิจด้วยทรัพย์สิน การวางแผน ทรัพยากรลู่ทางและเส้นสายทางธุรกิจ พวกเราไม่ได้ทำธุรกิจด้วยการหลอกลวงซึ่งกันและกัน ดังนั้นคุณแค่บริหารธุรกิจให้ดี จัดการธุรกิจให้ชัดเจน และติดต่อธุรกิจต่างๆให้เรียบร้อย ส่วนที่เหลือ มันก็จะประสบความสำเร็จเอง เมื่อพูดจบเขาก็ยังพูดเสริมอีกว่า คุณคิดดูสิ ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตของบริษัท Microsoft หรือว่าแลร์รี่เกตของ Google แม้แต่อีลอน มัสก์ของบริษัท Tesla พวกเขาก็เป็นอัจฉริยะด้านเทคโนโลยี หรือที่พวกเราเรียกว่าทาสโปรแกรม พวกเขาไม่เพียงเก่งเรื่องการดูคน และพวกเขาใช่คนที่ชอบหลอกลวงซึ่งกันและกันด้วย สิ่งที่พวกเขานำหน้าเทคโนโลยี การตลาด และวิธีการใช้เทคโนโลยีของตัวเอง เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด ดังนั้น ถ้าหากพวกเขาใช้ความสามารถของตัวเอง และทำในสิ่งที่พวกเขาถนัดให้ดีที่สุด พวกเขาก็จะประสบความสำเร็จ พวกเราก็เช่นกัน คุณเย่ ในเมื่อคุณพูดถึงขนาดนี้แล้ว ฉันก็จะต้องทำสุดความสามารถ และฉันจะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวัง เมื่อเหอจือฉิวได้พูดคำนี้ เดิมจิตใจที่ประหม่าและตื่นเต้นของตัวเองก็ค่อยๆสงบลงทันที ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกโล่งใจ แต่ร่างกายของเธอก็ยังคงรู้สึกอึดอัด เนื่องจากเธอนั่งอยู่บนโซฟาที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดมาก เพราะว่าชุดชั้นในที่เธอใส่มันตัวเล็กและก็รัดมากๆ เฮอหยวนเจียงมองเห็นสีหน้าผิดปกติของลูกสาว เขาก็อดไม่ได้ที่จะถาม เจอฉิว เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอไม่สบายใช่ไหม บทที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม จูเฮอหยวนเจียงก็ถามขึ้น ทำให้เหอจือฉิวหน้าแดงขึ้นมาทันที เธอแอบคิดอยู่ในใจ ไม่สบายเหรอ ฉันไม่สบายอยู่แล้ว ชุดชั้นในที่เย่เฉินซื้อให้ฉัน มันเล็กกว่าชุดชั้นในที่ฉันเคยใส่ ตั้งแต่เดินทางมาถึงตอนนี้ชุดชั้นในมันรัดมากๆ เมื่อนั่งลงมันก็ยิ่งรัดแน่นเข้าไปใหญ่ แต่เมื่อเรื่องพวกนี้เธอก็ไม่กล้าพูดออกมา ดังนั้นเธอก็เลยตอบแบบอ้ำๆอึ้งๆว่า คุณพ่อ ฉันไม่เป็นอะไร บางทีฉันอาจจะรู้สึกกลัวและประหม่าอยู่นิดหน่อย เหอหยวนเจียงไม่ได้คิดมาก เขาพยักหน้าเบาๆ ถอนหายใจและพูด คุณอยู่ที่สถานที่อันตรายขนาดนั้นเป็นเวลานาน และคงเจอเรื่องลำบากไม่น้อย และพบเจอกับสงคราม ความวุ่นวาย และโดนลักพาตัว เกิดความตึงเครียดทางจิตใจก็เป็นเรื่องปกติ เหอจือฉิวรู้สึกเขินอายและคิดอยู่ในใจ ฉันไม่ได้เกิดความตึงเครียดทางจิตใจ แต่ร่างกายของฉันโดนรัดจนแน่นต่างหาก ถ้ายังโดนรัดอยู่แบบนี้ยังคงหายใจไม่ออกแน่ๆ ในเวลานี้เหอหยวนเจียงที่อยู่ข้างๆ มองมาที่เย่เฉินและพูดอย่างอ้อนวอน เย่เฉิน คุณคิดว่าเรื่องธุรกิจการขนส่งทางทะเล ให้เริ่มธุรกิจช้าลงไปสักสองสามวันได้ไหม ฉันอยากจะให้จือฉิวพักผ่อนก่อน เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ได้ครับ พวกเราไม่ได้จะเริ่มธุรกิจเลย สองสามวันนี้ จือฉิวพักผ่อนให้มากๆนะ ฉันจะไปรวบรวมทุนและทรัพยากรก่อน และพอดีช่วงนี้ ผู้นำตระกูลอิโตะของญี่ปุ่นมาที่เมืองจินหลิง เธอกับฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ สำหรับธุรกิจการขนส่งทางทะเล พวกเราทั้งสองฝ่ายอาจจะร่วมมือกันเพื่อทำธุรกิจนี้ ตระกูลอิโตะ เหอจือชิวพูดด้วยความตกใจ นั่นคือตระกูลอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น เมื่อก่อนผู้นำตระกูลคือนางาอิโกะอิโตะใช่ไหม ก่อนหน้านี้เคยเกิดความวุ่นวายขึ้นที่โตเกียว หลังจากที่นางาอิโกะอิโตะได้รับบาดเจ็บและกลายเป็นคนพิการแล้ว เขาก็ยกตำแหน่งผู้นำตระกูลให้กับลูกสาวตัวเองที่ชื่ออิโตะนานาโกะ เย่เฉินคาดคิดไม่ถึงจริงๆ ว่าเหอหยวนเจียงจะเข้าใจสถานการณ์ของตระกูลอิโตะเป็นอย่างดี เย่เฉินเอ่ยปากถาม ครั้งนี้ที่พวกเขามาที่เมืองจินหลิง นอกจากอิโตะนานาโกะแล้วยังมีพ่อของเขาที่ชื่อนางาอิโกะอิโตะด้วย เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะแนะนำให้พวกคุณรู้จัก เหอจือฉิวรีบพูดทันที ไม่มีปัญหาค่ะ เหอหยวนเจียงมองดูเวลาและเอ่ยปากพูด ใช่แล้วพวกคุณสองคนทานอาหารเที่ยงมาหรือยัง เย่เฉินพยักหน้า เรายังไม่ได้ทานอะไรเลย เหอหยวนเจียงพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันก็ยังไม่ได้ทานเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยอยากทานอาหาร แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณกับจือฉิวกลับมาแล้วอย่างปลอดภัย ฉันก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลย เอาอย่างนี้ละกัน พวกเราไปทานข้าวกันข้างนอกกันเถอะ เหอจือฉิวตั้งแต่ลงจากเครื่องบินจนถึงตอนนี้ เธอก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ดังนั้นเธอรู้สึกหิวมากๆเหมือนกัน ดังนั้นเธอก็เลยรีบพูดทันที ฉันก็หิวเหมือนกัน พวกเราหาร้านอาหารสักแห่ง นั่งทานอาหารและคุยไปด้วยกันดีกว่า เย่เฉินไม่ได้ตอบปฏิเสธ และเขาพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่องทานอาหารเที่ยงให้ฉันจะเป็นคนจัดการเอง เหอหยวนเจียงรีบพูดทันที เรื่องทานอาหารเที่ยงให้คุณจัดการไม่ได้ อาหารมื้อนี้ อาจะเป็นคนเลี้ยงพวกคุณเอง เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเปิดร้านอาหาร รสชาติดีมากๆ ถ้าไม่ใช่คนสนิทจะลองจองห้องอาหารส่วนตัวก็ไม่ได้ ดังนั้น เรื่องอาหารให้ฉันเป็นคนจัดการเองเถอะ ถ้าคุณอาเหออยากจะเลี้ยงอาหารฉันเมื่อไร ก็สามารถโทรนัดฉันได้เลย เพราะพวกเราอยู่ที่เมืองจินหลิง พบหน้ากันก็สะดวก เมื่อเหอหยวนเจียงได้ยินคำพูดเหล่านี้ เขาก็ไม่ได้ยืนการที่จะเลี้ยงอาหารอีก เขาพยักหน้าและพูด งั้นอาจจะทำตามที่คุณพูดแล้วกัน เย่เฉินรู้สึกว่าไม่ได้ไปเทียนเซี่ยงฟู่ของหงหามานานแล้ว อันที่จริงอาหารของที่นั่นรสชาติดีมากๆ และบังเอิญวันนี้เป็นวันที่เหอหยวนเจียงกับลูกสาว จือฉิวได้พบหน้ากัน นั้นเขาก็เลยต้องการร้านอาหารที่หรูหราหน่อย ดังนั้นเขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและพูดกับพวกเขาสองคนว่า ฉันจะโทรศัพท์ให้เพื่อนฉันช่วยจองอาหารส่วนตัวให้หน่อย เมื่อพูดจบเขาก็โทรศัพท์หาหงหาทันที บทที่ สองพันหก ร้อยสี่สิบสี่ หงหารับสายก็พูดขึ้นมาทันที อาจารย์เย่ คุณโทรศัพท์หาฉันมีเรื่องอะไรให้รับใช้หรือครับ เย่เฉินพูดทันที คือเรื่องเป็นแบบนี้ ฉันต้องการเลี้ยงอาหารเพื่อน ดังนั้นฉันก็เลยอยากถามว่าตอนเที่ยงที่เทียนเซียงฟู่ยังมีห้องอาหารส่วนตัวไหม หงหาพูดโดยไม่ลังเลว่า อาจารย์เย่ คุณมาที่เทียนเซียงฟู่ได้เลย ห้องเพชรของเทียนเซียงฟู่ไม่ได้เปิดรับลูกค้ามานานแล้ว และพวกเราก็เก็บห้องนี้ไว้สำหรับคุณ คุณจะมาเมื่อไรก็ได้ เย่เฉินพูดด้วยความประหลาดใจ หงหา คุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้ ห้องเพชรได้รับความนิยมจากลูกค้ามากๆ ถ้าคุณไม่เปิดห้องนี้ไว้คอยต้อนไว้คอยต้อนรับลูกค้าอื่นๆ คุณจะเสียรายได้มากนะ หงหาหัวเราะออกมาและพูดอย่างจริงจัง อาจารย์เย่ คุณเป็นคนที่ให้ชีวิตใหม่กับหงหา แค่ห้องเพชรห้องเดียวมันไม่เท่าไรหรอก ถ้าคุณต้องการจริงๆ เทียนเซียงฟู่ไม่รับลูกค้าอื่นๆในอนาคตก็ย่อมได้ เย่เฉินรู้สึกว่าหงหาภักดีต่อเขามากๆ และเขาก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องตอบแทนบุญคุณมากๆด้วย แต่เขาคิดไม่ถึงจริงๆ ผู้ชายคนนี้จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ ฉันไม่เพียงไปเทียนเซียงฟู่ตั้งนาน แต่เขากลับเก็บห้องเพชรไว้ให้ฉันตลอดเวลา และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ก่อนหน้านี้หงหาไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน เขาไม่ได้ต้องการเอาเรื่องนี้มาเอาใจฉัน หรือทำดีหวังผลจากฉัน แต่เขาทำทุกอย่างเพื่อฉันจริงๆ เมื่อคิดถึงเรื่องเหล่านี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะประเมินหงหาสูงขึ้น อย่าคิดว่าคนอย่างหงหาที่ไม่เคยเรียนหนังสือ เป็นคนธรรมดาที่ไม่มีความรู้ แต่เขาเป็นคนที่จงรักภักดี และจัดการเรื่องต่างๆได้ดีมากๆ ดังนั้นเขาก็เลยพูดกับหงหาด้วยรอยยิ้ม เก็บห้องเพชรไว้ให้ฉันก็พอ เทียนเสี่ยงฟู่ยังจำเป็นต้องต้อนรับลูกค้าอื่นๆด้วย ไม่งั้นอนาคตคงจะเหลือแค่พนักงานต้อนรับ เทียนเสี่ยงฟู่ต้องดูเงียบเหงาอย่างแน่นอน หงหารีบพูดทันที ได้ครับอาจารย์เย่ หงหารู้แล้วครับ เย่เฉินรับปากและถามทันที ช่วงนี้คุณกำลังยุ่งอะไรหรือเปล่า หงหาตอบกลับด้วยความเคารพ ช่วงนี้กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องขยายพื้นที่ของโรงสุนัข และฉันกำลังทำตามที่คุณต้องการ กำลังสร้างพื้นที่ใต้ดิน ซึ่งมันก็จะง่ายต่อการปฏิบัติงานของคุณในอนาคต ดีมากๆ เย่เฉินพูดด้วยความพอใจ เอาอย่างนี้ละกัน ตอนนี้คุณก็ไปที่เทียนเซียงฟู ฉันจะแนะนำเพื่อนสองคนของฉันให้คุณรู้จัก ในอนาคต พวกเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคุณในเมืองจินหลิง หงหาตอบโดยไม่ลังเล ได้ครับอาจารย์เย่ ฉันจะโทรศัพท์ให้พนักงานของเทียนเซียงฟู และบอกให้พวกเขาเตรียมอาหารให้เสร็จ และฉันจะรีบตามไปทันที ได้ เมื่อวางสาย เย่เฉินก็พูดกับเหอหยวนเจียงและเหอจือฉิวทันที เพื่อนของฉันจัดการเรื่องห้องและอาหารเสร็จแล้ว พวกเราออกเดินทางตอนนี้เลย เหอหยวนเจียงได้ยินคำว่าเทียนเซียงฟู จากการสนทนาทางโทรศัพท์ของเย่เฉิน เขาอดไม่ได้ก็เลยถามขึ้นมาทันที เย่เฉิน เทียนเซียงฟู่น่าจะเปิดโดยอันธพาลของเมืองจินหลิง รู้สึกว่าเขาจะชื่อท่านหงฮา ใช่แล้ว เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม เขาชื่อหงฮา แต่ท่านหงฮาเป็นชื่อที่คนอื่นๆเรียกเขา คุณกับจือฉิวไม่ต้องเรียกเขาแบบนั้น ถ้าเจอหน้าเขาก็เรียกหงฮาได้เลย เหอหยวนเจียงรู้สึกกังวลและเอ่ยปากเตือน ฉันได้ข่าวมาว่าหงฮาเป็นหัวหน้าของอาณาจักรใต้ดิน คุณคบหาเป็นเพื่อนกับเขาต้องระวังตัวด้วยนะ เย่เฉินยิ้มเบาๆและพูดอย่างจริงจัง คุณอาเหอ ตอนนี้หงฮาไม่ทำเรื่องชั่ว และกลับมาเป็นคนดีแล้ว เขาไม่รังแกคนอื่น และทำชั่วอีกแล้ว ตอนนี้เขาไม่ทำเรื่องเหล่านี้อีกแล้ว นอกจากนี้ภายใต้อิทธิพลของเขาก็ทำให้อาณาจักรใต้ดินของเมืองจินหลิง เริ่มทำธุรกิจที่สุจริตอย่างจริงจัง ตอนนี้พวกเขาเปิดไนท์คลับที่ถูกกฎหมายและจำหน่ายสุราแท้ เปิดบริษัทรักษาความปลอดภัย และเปิดบริษัทวัสดุก่อสร้างและรับเหมาก่อสร้างด้วย ช่วงก่อนพวกเขาก็ยังจัดระเบียบอุตสาหกรรมก่อสร้างด้วย เอาพวกฉ้อโกงออกไปจากเมือง พวกเขาช่วยทำให้ประชาชนในเมืองจินหลิง อยู่เย็นเป็นสุขอีกด้วย เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวล เฮ่อหยวนเจียงคุ้นคิดและพยักหน้าเขาพูดว่าเมื่อได้ยินเช่นนี้ ดูเหมือนจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ ช่วงนี้เมืองจินหลิง ไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นเลย และการต่อสู้ก็น้อยลงมากๆ บทที่ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า เย่เฉินรู้ว่าเหอหยวนเจียงเป็นคนที่มีการศึกษาสูง และเป็นคนที่มีความรู้สูง ก็มักจะคิดว่าตัวเองสูงส่ง ดังนั้นพวกเขาจึงมีอคติในการมองคนประเภทหงฮาดีที่เหอหยวนเจียงไม่ได้อคติมากกับเรื่องนี้ หลังจากได้ยินคำพูดแนะนำของเย่เฉินแล้ว เขาก็วางอคติของตัวเองลง เย่เฉินยืนขึ้น ก็พูดกับพ่อลูกคู่นี้ทันทีว่า คุณอาเหอ จือฉิว พวกเราไปกันเถอะ เหอหยวนเจียงพยักหน้าและยืนขึ้นทันที เหอจือฉิวก็โดนชุดชั้นในรัดจนทนไม่ไหวมานานแล้ว เธอรอไม่ไหว และรีบยืนขึ้นทันที เพราะการนั่งอยู่บนโซฟาทำให้ชุดชั้นในนั้น รัดตัวเองมากๆ และรู้สึกหายใจไม่ออก อันที่จริงเธออยากจะยืนตั้งนานแล้ว แต่พ่อกับเย่เฉินนั่งคุยกันอยู่ และเธอไม่อยากยืนโง่ๆอยู่คนเดียว ดังนั้นเธอก็เลยกัดฟันและทนนั่งอยู่บนโซฟา แต่จือฉิวคาดคิดไม่ถึงจริงๆ ในขณะที่เธอยืนขึ้น เนื่องจากเธอใช้แรงพยุงร่างกายตัวเองมากจนเกินไป จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าตะขอของชุดชั้นในที่อยู่ด้านหลังของเธอก็หลุดออกจากกัน ยางของชุดชั้นในที่รัดจนแน่นนั้น และหลุดออกทันที ทำให้เหอจือฉิวรีบร้องด้วยความตกใจในทันที เอ้ย เหอหยวนเจียงรีบถามด้วยความเป็นห่วง จือฉิว เธอเป็นอะไรเหรอ จือฉิวในเวลานี้ขายหน้ามากๆ เธอจะกล้าพูดอะไรได้ยังไง แต่ขอชุดชั้นในของตัวเอง โดนเธอบิดตัวหลุดออกจากกัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆ ดังนั้นเธอก็เลยพูดด้วยความจำใจว่า ฉันไม่เป็นอะไร เมื่อสักครู่ฉันยืนขึ้นและใช้แรงมากไปหน่อย ทำให้ฉันรู้สึกเวียนหัว เหอหยวนเจียงไปพยุงเธอ และถามเธอโดยความเป็นห่วง เป็นอะไรมากไหม อาการหนักหรือเปล่า ถ้าอาการหนักแล้วก็พ่อจะพาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลย เหอจือฉิวรีบโบกมือทันที ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว ขณะพูดเธอก็รีบวางมือที่ยกขึ้นมาทันที เนื่องจากตะขอที่รัดแน่นได้หลุดออกแล้ว เมื่อเธอยกมือขึ้นทำให้ชุดชั้นในเคลื่อนที่เล็กน้อย ถ้าเธอขยับรุนแรงแล้วก็อาจจะทำให้ชุดชั้นในเคลื่อนที่ และกลับเข้ารูปไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นคงเป็นเรื่องน่าอายมากๆ เหอหยวนเจียงโล่งอกทันทีและเอ่ยปากพูด ฉันคิดว่าเธอคงจะไม่ค่อยได้พักผ่อน สองสามวันมานี้เธอต้องพักผ่อนให้มากๆ เพื่อชดเชยพลังงานที่เสียไป เหอจือฉิวได้ทำเพียงพยักหน้าและรับปากพูดว่า ได้ค่ะ คุณพ่อฉันรู้แล้ว เมื่อพูดจบ เธอก็รีบหันมองเย่เฉิน เห็นว่าเย่เฉินไม่มีปฏิกิริยาผิดอะไร เธอก็รู้สึกโล่งใจในทันที ดูเหมือนเรื่องน่าอายที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่พ่อและเย่เฉินคงไม่รู้ มิฉะนั้นฉันคงต้องอายจนแทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนีแล้ว ในขณะที่เธอกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ เธอก็รู้สึกโกรธและมองไปที่เย่เฉิน และด่าอยู่ในใจว่า รูปร่างของฉันในสายตาของคุณมันเล็กขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมคุณถึงซื้อชุดชั้นในไซส์เล็กให้ฉัน แค่นี้ยังไม่พอ ประเด็นสำคัญขนาดไซส์มันเล็กมากๆ มันทรมานร่างกายของฉันมากๆ ถึงแม้ว่าเย่เฉินจะมีสีหน้าและท่าทางที่สงบมากๆ แต่ในใจของเขาก็สับสนวุ่นวายมากๆ เขาเป็นคนที่มีประสาทสัมผัสที่ไวมากๆ เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังมาจากร่างกายของเหอจือฉิว เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเสียงนั้นมันเหมือนกับของยางยึดที่รัดจนแน่นและจู่ๆก็หลุดออกจากกัน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเสียงนี้มาจากด้านในเสื้อของเหอจือฉิว เมื่อเสียงนี้ออกมาทำให้คนทั่วไปไม่สามารถรับรู้ถึงเสียงนี้ได้
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ